ว่าซื้อพักขี้สม้มเรียบร้อยพี่น้องเป็นรถเรียบร้อยเพื่สซีเมอร์เสียวเมื่อขายอยู่บ้านพี่น้องสบายดีพี่น้องยินดีตอนหับทุกททานเท่าสุส่องผู้ไทยอัจสพอนวันนี้ออกมาหน้าพี่น้องเลย านนี่แหละเอามา,มา,าปูมาซาลี่ผุนแกบปุนปุนเอามาปูซาลี่นพี่แกบเด็กมันขีงโง่คิงโงน่นี้ไปเอาอยู่นาโคกุกคนละเพราะว่านหน้านี้มันบมมีปุนขีงโง่เอามาปูซาลีพี่น้องเอามากับเมลิโอ้มาหนีเลิโอ้มันอยู่กับเมิ อยู่กับหญ้าอยู่เ,เพื่อนหนดเละพี่น้องเลยอ่อมาเพราะว่าอ่อมามันเกิดซิบรีดอย่างนั้นนะมันรีโอก็มันบอกคอยอยู่ประเด๋ยวเาานี้ยอ่อมานเนี่ยมันลกุกน้ำมันนี่ยันมูลมดปวดน,นะอันนี้ก็ขี้แกบพี่น้องเยขี้แก่แกบนี่เอาขอซื้อน้ำข่าวอยู่ในบ้านนี่แหละสอบหนึ่งสองพันกิโลเอาปุ๊กกิจชอบพี่น้องแต่ก็คือสิบรีดเนาะ ผมมดกอตะีไปเทาะป้าเว้นอยู่ในอันโอเบนี่เห็นฝนกับขี้เบตเลยแหละเอาเสื้อพักเสื้อสาลีบัดมันปิดบัตมันใหญ่นี่ครับบรรยากาศร่มเลยพี่น้องมื้อนีฮะมื่อวานนี้บริลลมมัอนี้ล่มล่มแห้งกว่ามื่อวานนี้มื่อวานนี้ธรรมดาอ่ะเป็นอะไรกันสี่คนขี้แก๊ไปพูกอะไรพี่น้องเอ้ยไปบนปุ๊บซลี่ น,นี่แหละพี่น้องไงให้เดียวกับบอด,ด,ดี้มดซ้ำนะประมาณเขิงหายแบบนี้นนปู่พ่อได้กลินปู่พ่อได้ต้มเฮลิโอกลินยานเห็นเขากลินและเนลิโอเยอะแล้วผูไว้ มาณร้อยร้อยกว่าขุมข้าศิษใส่แกบใส่แกบแล้วกับปนอันนี้ปนฝุ่นคิงโง่แไรกับห้องพื้นปุ๊บปุ๊เป็นเม็ดเลยปุ๊โบรายปีนปุ๊อันในเนื้อง อย่านำบอ่อปล่อยนะว่าปูยาพร้อมเลยแถวบ้านคนนี้เขาปูหลายใท่ไหมปูสลีขายนะขึ้นซื้อขึ้นซื้อเลองปูสลีและบ้านคอยพี่น้องปีนี้คือสิบบอลายพอด้วยเนาะปีกายนี่หลายปีนี้ก็มีอยู่คือกันแต่บอลายซ้ำปีกาย ปุสารีแกะโมนยุพี่น้องอ่ะหาลาะขายปุสสรีนั้นได้ไปหาลาอขายต้มแล้วก็ไปหาลาอขายบ้านนั้นบ้านนี้ตีกายนี่กันนั้นนันแล้วคอยมา,าลีแก่แล้วก็ตม้มต้มแล้วก็ไปหาลาะขายพูนไปทางเหนือไปแถวบ้านนาถมหน้าลงเดินลงไปดินขึ้นไปบ้านอะไรน,า,นาไรดงไปทุ่ทีบแต่กับโมนนะไปหากายนั่นไะ สิพนะันสิพันมุนนันน่ะอีกหาเราขายแต่ปีนี้นี่สิไปได้ไปหาเราขายไม่สตีเลยปูอย่าสูบยาสูบนี่เขามาซื้อฮอดอันนั้นเลยเขามาซื้อฮอดเทิดเลยยาสูบรดรด,ดเขามาเดี๋ยวเสื้สอพุ่นแล้วแล้วก็เฮอร์แมลิโอปุ๊เขาสิไปหาสีดปุ๋ยพี่้องสีปุ๋ยเสื้อยา สิเซคุนทำไมรีโอปุ มาดูกำลังมันก็ผสมทุกอย่างเข้ากันดีมากผสมโุยผสมพุ่นเข้ากันพลยสิมีขี้เกียจพรอขี้เกียจขี้ง้อัปุ๋ยปุ๋ยได้เส่ได้บาได้ใส่อีกหกศอยังมันตักเชรไ รวมเข้ากันแล้ว,ลวก็ปุ๊บาน้สลอ,อยสลอยหรือสลี่ก็ไม่รีวิวสลอยสลอยกับสลีตั้งกันนน่นะสล้สอยมันสีพักน้อยสลอยมันสีพักน้อยแล้วก็สั้นกว่าเนะาะสลีมันสีพักใหญ่สลี่สลอยตัวสีปุ๋ยเองสีปุ๋ยสลอยแล้วก็สลอยนี่มันสีอายุสั้นกว่า ยองมีสินันพัสลีบ้านค่ะตันจันทรนี่สุดสามีผมมีสา นี่คือมิดชะร้อยพูดเรียบร้อยแหละพี่น้องเอ้พูดเรียบร้อยเขาเรียบร้อยเมนิโอเป็นปุ้ยค่อยผัดไปอันนั้นค่อยผัดไปซีดปุ๋ยเมนิโอเป็นปุ๋ย กูดเดียวคนเลิกกันแล้วแล้วพดทเรียบร้อยไม่โร็วกับไฟอันปีนมันขดมันเท้ากูสเปร์ขึ้นก็มาเนี้ยจนบ่ายมะจ๊กินข้าวจะอยขึ้นไปบังแห่ลงมาตึกงแหย่บังนอน ตึ๊กบ่งแหออย่อยหนองนี่เยอะเขาแรงสังหกหน่อยไปเจ๊ชิมีปลาหรือบอ่อดลปีนี้ทำไปบ่อเลยปลาทุกเก้าอีนกับคือชิด มันไปมดกนด้วยยังไงสูงแต่เก้าในหินหลายเลยหินมันบอนอยู่ลุกมา,ลาเลี้ยวเข่าเหนือบ่หินบอนกับบ่หินจต่มันกดลักเลยนะบริสูนอนมันปีนเอาบริชูนอนเฝ้านองทั้งเนือ้อนอนทั้งทึ่งพุ่นนะคนเอาวขอลักลุกกะคืนเขาลักล,นนะลุกลจะขลักซอสแบบนี้นะ ដែលយងទៅຫາទឹករបស់មកគាត់ ตึกลงไปแล้วพีว่นนองจะได้จึงอันกู้ขึ้นปาก่อนจะไหนให้มันเข้าเผ่้าก่อน ជ្រឿ្លាប់ក្រឿ្ល់ជ្រឿ្លាប់ក្រឿ្ มันมันรึกจากบาดแล้วนี่นะ Trời môi Yeah. nổi để ăn tụ điều ăn tôi điều oh, để để đi. chị tức con bạn này ta chị cũ chờ lại nếp à, nơi, à chắc nếp hết đây y leo tụi nó tụi bắt ngay và phô liệu màn cho nó Để xong tố Phá cái này Chịp hết gì nữa nè Chịp mê lưu xí nữa, nè Chịp lạ

อนี่หวานมากเนี่ยหวานในมะโทกับกน,นะนะหวานมันเนี่ยมะโทกับมันมันต้นอินเี็บเลยพี่น้องูดแล้วบ้านนึ่งสิไปกู้มันนะบ้าน,น,านพี่น้องเขาอ,อิมนะ กุมันกุมันก่อนเอามาหุบมันต่อพี่น้องจัดเอากินเข้าแล้วละกันหุบมันบ้านเดซี่แดดห้าดแดดละมันกัน

เรียบร้อยพี่น้องเลยได้13บสอบเรียบร้อยพี่น้องเป็นรถเรียบร้อยพวกละซีเมอร์เซียวเมอร,มอร์ขายอยู่บ้านพนนกนวกเี 3, 000, 5, พี่น้องมันกับมันแห้งอยู่นี่โดนสามพันห้าพี่น้อง